ที่มาพระประแดงไม้มาแหล่งมอนเที่ยวเดินล้อซอกซอนเสียจนอ่อนใจ
แม่มามองชอบคนถ้าเจอคนผู้ใด
น้องนี่มอนหรือไทยดวงใจเชิญออกมา
ตอนที่ผู้การท่านสั่งให้เราทำวันแรกเนี่ยไอเราก็ทึ่งเหมือนกันนะว่าไอเดียเนี้ยแกคิดได้ยังไง มันเรียบง่ายแต่มันทรงพลัง เราแทบไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายเลยแค่เอากระดาษไปเขียนชื่อเด็ก ชื่อผู้ปกครองเบอร์โทรแล้วก็เอาไปแจกให้เด็กๆในวันสงกรานต์ วันไหลพระประแดงเนี่ยคนมาเล่นน้ำตามท้องถนนไม่ใช่แค่พระประแดงแต่มันแทบจะทั้งจังหวัด และวันนั้นตำรวจพื้นที่เขาเนี่ยไหนจะจัดการเรื่องการจราจรไหนจะต้องคอยป้องกันเหตุทะเลาะวิวาทอื่นๆอีก ตำรวจท่องเที่ยวเราเข้าไปก็ได้ช่วยได้อีกมิติ ซึ่งถ้ามันไม่มีเหตุเกิดขึ้นก็ดีไป เราไม่ได้อยากจะตามหาเด็กที่พลัดหลงเนี่ยให้เจอ และผู้ปกครองก็ดีใจตอนมารับและกอดกัน แต่เราน่ะไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเลยต่างหาก และไอ้สิ่งเล็กๆตรงเนี้ย มันทำให้เรื่องราวทั้งหมดน่ะมันไม่เดินไปถึงจุดจุดนั้น ผู้ปกครองที่เขาเห็นนะเขาก็ดีใจนะเขารู้สึกดี ผมว่ามันอาจจะตรงใจเขาเลยก็ได้ เขาอาจจะอยากทำอยู่แล้ว แต่อาจจะไม่พร้อมไม่สะดวกไม่มีเวลา หรือด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ แต่ที่เราทำแบบเนี้ยมันเหมือนกับเอาใจเขามาใส่ใจเรา งานแบบเนี้ยเอาตรงๆเจ้าหน้าที่ทุกคนเหนื่อยแดดร้อนตัวเปียกภารกิจยาวนาน แต่ถ้างานมันจบโดยที่ไม่มีเรื่องมีราว ไม่มีคดีให้เราต้องติดตามต่อนะนั่นมันคือความสำเร็จ และตำรวจท่องเที่ยวของเราทุกคนก็รู้สึกดีๆกับเรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้น